สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลา Happy Food นะคะ โดยดิฉันพี่เอื้อยสาวิตรีปันเดและน้องแป้ง
แป้งเจิมสิริวุฒิค่ะ
ช่วงเวลาที่เราจะนำเสนอเมนูอาหารแสนอร่อยให้คุณผู้ชมนำไปทดลองทำรับทานกันที่บ้านค่ะ วันนี้ก็อีกเช่นเคยเป็นเมนูที่อร่อยและติดอันดับ 1 ใน 10 ของอาหารที่ต่างชาตินิยมรับประทาน
ใช่นะคะเป็นเมนูอาหารไทยที่ ต่างชาติเนี่ยเขาจะรู้จัก
ค่ะ
ก็รองลงมาจากพวกต้มยำกุ้งผัดไทยผัดกะเพรานะคะก็จะมีต้ม
ไก่ผัดเม็ดมะม่วงค่ะ
ใช่ก็จะมีต้มข่าไก่ด้วยนะคะที่เราหยิบยกเมนูนี้มาเพราะว่าหนึ่งเลยคือมันเป็นอาหารที่อยู่ในกระแสตอนนี้นะคะเพราะว่ามีการพูดถึงอาหารไทยที่ติดอยู่ในอันดับโลกเราทำไปแล้วตอนนู้นมัสมั่นนะคะก็เลยหยิบเมนูอื่นมาลองทำให้ดูได้อย่างเป็นเมนูที่ทำไม่ยากทานกันได้ทั้งครอบครัวแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะมัสมั่น ค่ะ
จะว่าไปแล้วก็ดีต่อสุขภาพนะคะเพราะว่า ไขมันจากกะทิเนี่ยเป็นไขมันที่ดี
ใช่
นะคะแล้วก็มีสมุนไพรต่างๆไม่ว่าจะเป็นข่านะคะมีใบมะกรูดมีตะไคร้นะคะก็ช่วย
ค่ะ
ในเรื่องระบบการย่อย
ปรับสมดุลของธาตุนะคะ
นะคะ ค่ะ
แล้วก็ผักชีมีทั้งสองชนิดเลยทั้งผักชีไทยและผักชีใบเลื่อยนะคะ
ค่ะก็วันนี้เราเป็นต้มข่าไก่แล้วเลือกใช้เป็นปีกกลางแล้วก็ปีกบน
ค่ะ
นะคะเราก็เอามา เคี่ยวไว้ก่อนนะคะสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เคี่ยวเขาไว้
ให้ไก่สุกให้เปื่อยก็ได้นะคะ
ใช้เขาสุกนุ่มอย่าใช้ไฟแรงมากนะคะ
ค่ะ
ก็เคี่ยวเขาไว้แล้วก็เดี๋ยวเราก็ค่อยมา ปรุงเขานะคะ
ค่ะ
เราใช้ น้ำ ธรรมดานะคะแล้วก็ต้มเคี่ยวเข้าไปมันก็จะออกมาเป็นน้ำสต๊อกก็เติมเกลือลงไปนิดหน่อยนะคะเรามาดูส่วนผสมกันว่ามีอะไรบ้างนะคะจะมีกะทิอันนี้เราเลือกใช้เป็น
ค่ะ
หัวกะทิสำเร็จรูปนะคะ ก็ใช้ประมาณ2ถ้วยนะคะ
ค่ะ
ก็มีพริกแห้งทอดนะคะมีเห็ดฟางก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะชีฝรั่งผักชีนะคะแล้วก็มีพริกขี้หนูสดเล็กน้อยนะคะบุบๆแล้วก็ใส่ลงไปเราจะปรุงรสเพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาวและมะขามเปียก
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็มีเกลือนิดนึงนะคะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่จะช่วยเพิ่มความหอมให้เมนูนี้คือน้ำปลานะคะเป็นน้ำปลา STV ตรารสครัวไทยผลิตจากปลาไส้ตันแท้ 100% นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเตรียมในส่วนของ เครื่องเทศกันนะคะ แล้วก็หั่นเห็ดเตรียมไว้
ค่ะ
ระหว่างนี้เราก็เคี่ยว ไก่ของเราไว้เลยนะคะ
ต้มข่าไก่นี่ก็ เหมือนกับคล้ายๆต้มยำแต่เพิ่มกะทิลงไปนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใส่ข่าให้เยอะกว่าตะไคร้นะคะเพื่อให้ความหอมของข่านี่โดดเด่น แล้วก็จะให้ข่านี่รับประทานได้เราก็เลือกใช้ข่าอ่อนนะคะ
เนี่ยค่ะอ่อนมากนะคะ
รับประทานไปด้วยเลยค่ะฝานบางๆเลยนะคะ แต่ก็อย่าใส่มากเกินไปนะคะมันจะปลาค่ะ
มันจะปลา
ค่ะแล้วก็ใบมะกรูดเดี๋ยวดิฉันจะฉีกให้ นะคะ
ใบมะกรูดเขาจะเรียกใช้ว่าใบอะไรนะคะที่ไม่แก่ไม่อ่อนเกินไปเนี่ย
ใบเพสลาดค่ะ ใบเพสลาดก็จะเป็นใบไม้ ที่อยู่ในช่วงใบที่2ถึงใบที่4ของต้นไม้นะคะก็ถ้าเป็นใบไม้ที่จะรับประทานใบก็จะทำให้กินได้สบายได้รสชาติของใบไม้นั้นๆแท้ๆนะคะไม่อ่อนเกินไปแล้วก็ไม่แก่เกินไป ค่ะ ใบมะกรูดเราก็จะฉีกแกนกลางออก
นะคะเราลอกเปลือกหนาๆออกไปก่อนนะคะ
ค่ะ เมนูนี้เราสามารถดัดแปลงใช้พืชผักอื่นๆมาใส่ก็ได้นะคะที่นิยมกันก็จะเป็นหัวปลีนะแป้งนะ
หัวปลีกระหล่ำปลีนะคะที่นิยม
ค่ะเห็ดเข็มทองก็ได้นะคะ
ค่ะ
ดัดแปลงไปได้มากมาย เอาละไม่ต้องใส่เยอะใบมะกรูด
ค่ะ
ค่ะ
เอาล่ะตอนนี้น้ำซุปของเราเดือดแล้วเราใส่
เดือดแล้ว
ข่ากับตะไคร้ลงไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ใบมะกรูดเราจะยังไม่ใส่
ใส่ทีหลังนะคะ
อย่างที่บอกว่าอย่าใส่เยอะเกิน อะไรก็ตามถ้ามันเยอะเกินมันจะ
ทำให้รสชาติผิดเพี้ยนไปนะคะ
ใช่ค่ะ เอาละ ฝาไว้ก่อน เรามาเตรียมเห็ด
ค่ะ
ใช้เห็ดฟางนะคะ บางคนจะใช้ เห็ดหลายๆชนิดก็ได้ แล้วแต่เห็ดหั่นชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ
ค่ะ
เห็ดฟางเขาจะมี สารที่เรียกว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตตามธรรมชาตินะคะ
ก็คือสารที่ให้รสชาติเหมือนกับผงชูรสนะคะคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
จริงๆคนสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าจะกินเห็ดฟางให้เป็นต้องกินเห็ดฟางที่บานแล้วนะคะ
ใช
ถึงจะได้รสชาติของโมโนโซเดียมกลูตาเมตที่บอกนะคะ
่
เห็ดฟางตูมนี่ก็คือให้ความสวยงาม แต่จะอร่อยสู้เห็ดฟางที่แย้มบานแล้วไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมไปตลาดแล้วเจอเห็ดฟางที่กำลังแย้มบานหรือบานแล้วซื้ออันนั้นล่ะค่ะมาปรุงเวลาปรุงแล้วมันอาจจะดูเหมือนกับเละๆไม่น่าชมแต่อร่อยมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเห็ดฟางตูมๆนี่ก็เพื่อความสวยงาม
หรือถ้าหาซื้อไม่ได้แต่อยากทานแบบเห็ดที่บานแล้วให้เอาเขามาห่อกระดาษหนังสือพิมพ์
อ๋อค่ะ
ตั้งไว้ในห้องปกติสักพักเขาจะบานออกมาเอง
จะบานใช่ไหมคะเป็นการเร่งนะคะเร่งอุณหภูมิเขา
ค่ะ
ค่ะ
เห็ดเราใส่เยอะเลยนะคะ เห็ดนี่เป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีนะคะดีกับสุขภาพ
ค่ะ
เพราะว่าจะมีแคลอรี่ที่ ต่ำ ไฟเบอร์นะคะ เห็ดเนี่ยด้วยตัวเขาเองเขาจะเป็นผักที่มันปลอดสารพิษอยู่แล้ว
เห็ดเป็น